ค่ไหนก็ต้องพายครับเพราะว่า
ถ้ามึงชิงถ้วยพระราชทานวันนี้มึงจะออกได้ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าเพราะรักเรือพายเมื่อใดใจก็สุข
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วออกมาแล้ว
ไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่าขนก่อนอะไรมานักหนากูงงหมดแล้ว ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงงงไม่ได้บุญรอดกับภาคไม่ได้กูตายแต่มาล่องน้ำแดงท้าวคุณศรีคุณพันไอ้นั่นก็ก่อนเยอะเหลือเกินต่างคนต่างพายต่างคนต่างบอลต่างคนต่างพี่ล่องน้ำเงินหนุ่มปฏิภาณสายย่อพายบอลพายเบียร์ชิงที่ห้าขนาดชิงที่ห้ามึงยังลีลาอย่างนี้ถ้าชิงถ้วยพระราชทานมึงจะแข่งกันได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงท้าวคุณศรีคุณพันเอาไว้ท้าวสุริยาแก้วสุริยาเอาแล้วพายบอลพายพี่และไอ้คู่นี้สมศักดิ์ศรีซะด้วยหัวเรือเสมอเสมอกันมาแล้วเว้
เรือศักดิ์ศรีชิงลำดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ศักดิ์ศรีนั้นยอมกันไม่ได้ศักดิ์ศรีนั้นยอมกันไม่ได้ท้าวขุนศรีขุนพันท้าวขุนศรีขุนพันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงก็บอกล่องน้ำได้เปรียบล่องน้ำได้เปรียบว่ายังไงว่ายังไงจะตามจะตามหรือจะหนีจะตามหรือจะหนีบีกันมาบีกันมาบีกันมาหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อรอนานรอนานตะคิวกินหรือไม
ย
มาแล้วเอาละโว้ยหลอกกันมานานมันซะจริงด้วยเอาลุยดูที่ว่ากดไปภายไล่เบียดขึ้นมาหนุ่มปิติพัฒน์สายย่อหนุ่มปิติพัฒน์สายย่อลองน้ำน้ำเงินดูที่ว่าไล่กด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 หัวเรือเบื่อเบื่อกันมาเป็นเอาเป็นเอาตายเอาเป็นเอาตายกันละโว้
่
เอาแล้วโว้ยท้าวขุนศรีขุนพันจากอุบลราชธานีเริ่มขยำเริ่มขยี้ตีแล้วแซงหนีแล้วแซงหนีแล้วหนุ่มปฏิพัฒน์เลยไงหลานกำนันสมัยแก้วสะอาดนายกสมัยแก้วสะอาดอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินหนุ่มปฏิพัฒน์หนุ่มปฏิพัฒน์ทำท่าทำท่าจะไม่ทันแล้วหนุ่มปฏิพัฒน์ทำท่าจะไม่ทันเมื่อท้าวขุนศรีขุนพันเสียบานวุฒิไกรเสียบานวุฒิไกรหนีเข้าเส้นชัย
ย
แหมรอกันมานานครับมันจริงๆครับขอเสียงปรบมือให้เรือคู่นี้หน่อยครับพี่น้อง
กรรมการตัดสินให้เรือที่ร่องน้ำแดง ท้าวขุนศรีขุนพัน ท้าวขุนศรีขุนพันคำแก้วสุริยาชนะ ครับเที่ยวนี้อ้าวไปทำอะไรกันชั่วโมงมาเจอกันใหม่ครับ